ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลล่าเคนโก
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเดินไป
เมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้
ช้าขนาดนี้ไม่เท้าไหมล่ะ เดิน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 ที่สอนไว้เออ
เออ ซื้อเวลาไปเดินไหมฮะ อุ้ยตายนี่เดินเป็นเดินเป็นปูเลย
ขาเกอะ
เออปูเป็นมาขาเก โอ้ย
ตัวเอียงข้างมาจ้ะ
โอ้ยเอียง
ตะแคงข้าง
เดี๋ยววันนี้นะคะหนูจะมาเฟ้นหาสาวงามส่งนางสงกรานต์เดือนหน้า
อื
โอ้ยตายแล้วนี่มันเพิ่งเดือนนี้เองรีบไปเปล่าคะ
ม
ก็รุ่นเนี้ยค่ะเป็นแบบไม้แก่แล้วอะ
ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก
ค่ะ
เออแต่เนี่ยที่ยืนเนี่ยไม่ใช่ทั้งไม้อ่อนแล้วก็ไม่ใช่ไม้แก่
อ้าวแล้วอะไรอ่ะ
ไม้อะไรคะ
พวกเราในไม้ใกล้ฝั่งไม้ใกล้ฝั่ง เออนางงามที่ดีต้องมีลักษณะเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
อันดับ
ยิ้มต้องสวย
ยิ้มต้องสวย
ฟันต้องเรียงเป็นเม็ด
กิน
มันไม่เรียกเป็นไม่ข้าวโพดหมายถึงว่าเรียงสวยเหรอ
ข้าวโพด เหลือง
แล้วการเดินท่วงท่าต้องแบบสง่างามใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญกลิ่นต้องหอมด้วยค่ะ
อ่า
เออนั่นนะ
เพื่อความมั่นใจนะคะเดี๋ยวจะขอ
ยังไงฮะ
พิสูจน์กลิ่นแต่ละคนก่อนเลย
อ่ะเชิญค่ะ
ดิฉันพิสูจน์เองค่ะ
โอ้ โห
แล้ว แล้วจมูกได้กลิ่นเห
เป็นไงคะ
ดีค่ะ
รอคะ
ดี
อุ๊ย ก็หอมนะคะแต่ไปมันจะมีความเปรี้ยวนิดนึง เพิ่งเข้าครัวมา
เป็น เป็นกลิ่นใหม่ค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอลงคนต่อไปนะคะ กลิ่นดีค่ะ
โอ้ย
ขายเตาถ่าน
กินควันเหรอ
เหมือนไม่ไหม้คนนี้นะคะ
อ้าวอุ้ย อ้าว
นี่ก็ดีแต่มันเหมือนแบบ เหมือนมีหนอนอาศัยอยู่ป่ะคะ อ่ะเดี๋ยวลองคนนี้นะคะ
อ่านมาถึงค่ะ
กลิ่นตัวหอมดีนะคะ
โอเค
กลิ่นต้องอย่างนี้
ไม่แต่ลงเรื่องเรื่องความหอมพวกเราไม่ผ่านเลยใช่ไหม
กลิ่นหอมมากแม่แม่ใช้อะไรอ่ะ กลิ่นดีมาก โอเคเลย
โอเคไม่ต้องแล้วไปเดี๋ยวจะเปิดรายการแล้ว
โอเค
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
ดูไหม เมื่อกี้เรากำลังพูดถึงเรื่องความหอมกันพี่สุขาจริงๆแล้วผู้หญิงกับความหอมเนี่ยมันเป็นของคู่กันและยิ่งหอมแบบไทยๆนะโอ้โหจริงๆวันนี้อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจโฟกัสดูรายการผู้หญิงทำมาหากินเพราะอะไรรู้ไหมพอเวลาเราบอกว่าวันนี้เราจะนำน้ำปรุงหอมที่เป็นดอกไม้ไทยเป็นกลิ่นเฉพาะของไทยเราจะรู้สึกแบบอ๋อเหรอมองข้ามแต่คุณรู้ไหมว่ากลิ่นเหล่านี้
ค่ะ ใช่
ต่างชาติเขานะเขาบอกมันเป็นกลิ่นที่ทรงคุณค่า
ประทับใจ อืม
หาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณได้เห็นว่าต่างชาติเขายังชื่นชมเราขนาดนี้คุณได้เห็นยอดขายแล้วคุณจะหงายผึ่งเลย
ใช่ อืม
มันสุดยอดมากเลยอ่ะ
มันยังไงคุณแม่
อืมแสดงว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่เราจะมีน้ำหอมเนี่ยเข้ามาในรายการเราใช่ไหมจ๊ะเห็นบอกว่าจะมีการปรุงน้ำหอมในรายการเราด้วย
ยังไงต่อฮะ ใช่ค่ะ นี่แหละอยากให้คุณผู้ชมบอกว่าต้องโฟกัสดูเพราะว่าเราจะสอนตั้งแต่ปรุงเลยแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าจริงๆดอกไม้ไทยอ่ะพอทำน้ำหอมแล้วมันมีคุณค่ามาก
อืม คุณแม่เชิญมาเลย
แขกรับเชิญของเราบอกเลยว่าเป็นอดีตสาว
กลิ่นมาแล้ว
อืม
ทำงานแบงค์นะคะ
ค่ะ
จ้ะ
หันมาจับธุรกิจน้ำหอมจากดอกไม้ไทยวันนี้ขอต้อนรับคุณจ๊ะอนุพันธ์ค่ะเจ้าของแบรนด์และคุณตั้งพงศธรนะคะจาก
ค่ะ
I am สยามไทยเพอร์ฟูมค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้างั้นเราก่อนอื่นเนี่ยจริงๆดอกไม้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าพวกเราคุ้นตากันหมด
ใช่ไหม
เนาะรู้จักกันหมด
แต่ว่าเป็นกลิ่นออกมาแล้วเนี่ยพวกเราอาจจะแบบ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอแนะนำหน่อยได้ไหมคะคุณจ๊ะค่ะว่ามีกลิ่นอะไร
อืม
ได้ค่ะ วันนี้นะคะที่ที่เอามาเนี่ยก็เป็นดอกไม้ที่เราเลือกแล้วว่าสามารถหาได้ตามบ้าน
ทั่วไป
บ้านเรา
ทั่วไปใช่นะคะ ทุกภาคก็จะยังเห็นนะคะนะคะค่ะ
ค่ะได้ทั่วไป
อันนี้คือ
กุหลาบ
กุหลาบ
ค่ะดอกกุหลาบนะคะ
อ่า
นี่
อันนี้กุหลาบพบพระนะคะ แล้วก็ดอกเล็บมือนาง
ค่ะ
เล็บมือนาง
จ้ะ
ค่ะจำปีสีนวล
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ดอกอัญชัน
แล้วอันนี้
ค่ะ ดอกปีบหรือกาสะลองนะคะ
ปีเอาดอกปีบดอกปีบ
อันนี้ดอกมะลิค่ะ
ค่ะ
อันนี้ดอกบัวหลวงนะคะ และอันนี้ดอกจำปาค่ะ
อ่าจำปีจำปา
แล้ว I am สยามคืออะไรอาจารย์น้องน้องจ๊ะ
จะได้ไอเดียมาว่า I am สยามเนี่ยเหมือนเราแนะนำตัว
อ๋อ
ไม่ใช่แค่แนะนำตัวกับคนไทย แต่ว่าเป็นการแนะนำตัวระดับอินเตอร์หรือระดับโลก
อ่าฮะ
เรารู้เลยว่าฝรั่งเนี่ยเวลาพูดถึงประเทศไทยเนี่ย
อืม
ดอกไม้ไทยเนี่ยก็เป็น top top ที่เขาพูดถึงพอๆกับ
อืม
Thai food อะค่ะ
อือฮึ
Thai flower นี่เป็นอะไรที่แบบสังเกต bouquet ของ Miss Universe ที่เขาประกวดเนี่ยช่อดอกไม้ไทยเราเนี่ยจะจะต้องเป็นที่กล่าว
ติดอันดับ
เหรอ
ถึงของประเทศชาติหลายๆชาตินะคะ เวลาที่ไปเมืองนอกหรือไปสวนต่างๆ เขาก็จะบอกว่าอันเนี้ยดอกไม้ที่มาสกัดเป็น perfume บ้านเขาเนี่ยมาจากดอกไม้บ้านคุณนะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เขาก็เอาไปปลูกเหมือนกัน
อ่ะแล้วใช่แล้วเราก็เลยเป็นไอเดียว่าเนี่ยเราอยากจะทำน้ำหอม และเราต้องการจะบอกว่า เราไม่ต้องไป
เอา
export เป็นดอกไม้
อ่า
frozen
อ่า
แต่คุณได้ดมดอกไม้สดๆจากไทยเลยนะ
แล้วเราใช้ดอกไม้ไทยแล้วเราไม่กลัวว่ามันจะแบบมันจะเชยหรือมันจะอะไรเหรอแม่
ดูเชยใช่ไหมคะอ่าเปิดตัวครั้งแรกก็ขายไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อืม
ขายแค่น้ำหอมดอกไม้ไทยแล้วเป็นน้ำปรุงแบบโบราณเลยนะคะ
อือฮึ
อื ม
อ่ายอดไลค์เยอะยอดแชร์เยอะเหมือนว้าวอะคอนเทนต์แต่มันไม่ได้
อืมอืม
feedback ของของมูลค่าใช่
ยอดไม่ได้ อ่า
แล้ว อัตราการ turnover ซื้อซ้ำเนี่ย อยู่ประมาณหนึ่งปีเนี่ยจะซื้อสองขวดแล้วส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุสำหรับจ้าไม่ work ค่ะจ้าก็เลยแบบคิดว่าศึกษาพฤติกรรมของคน
เพิ่ม
ไอเดียที่ได้คือว่าคนเราเนี่ยเราไม่ได้ใส่ชุดไทยเดินห้างเราไม่ได้ใส่ชุดไทยไปสถานที่ต่างๆที่สำคัญมัน
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่โอกาสพิเศษเราก็ไม่ใส่
อืม
ใช่
เราก็เลยคิดว่าเราลองเอากลิ่นน้ำหอมดอกไม้ไทยเนี่ย
อืม
เป็นนวัตกรรมใหม่รวมกับ
น้ำปรุง
น้ำปรุง
ค่ะ
น้ำปรุงเป็นเบสแล้วก็น้ำหอมอินเตอร์
แล้วน้ำปรุงกับน้ำหอมมันต่างกันยังไงอะ
อ่ะ
มันเหมือนหรือ
คะ
ค่ะ
มันต่างกันคะ
น้ำน้ำปรุงเนี่ยก็คือเป็นเหมือนน้ำลอยดอกไม้แล้วมาอบร่ำควันเทียนอบร่ำกำยานกับสมุนไพรแต่พอเป็นน้ำหอม
อืม
I am siam เนี่ยความพิเศษก็คือเอาน้ำปรุงเนี่ยค่ะ มาเป็น base แล้วก็ mix กับน้ำหอมที่เป็นของฝรั่ง
อ่า
มา ใส่รวมกันโอ
แล้วใช่แต่เราต้องการให้ทุกคนเนี่ย
้
touch ได้ว่าอย่างดอกกุหลาบเนี่ยค่ะมันต้องกุหลาบจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยกุหลาบไม่ได้เพี้ยนจากกุหลาบแน่นอนเรามั่นใจ
นุแบบขออนุญาตดมได้ไหมคะคุณจ๊ะขาเพราะว่าอย่างจำปีจำปาเราคุ้นกลิ่นดอกบัวเราคุ้นมันจะบางๆจางๆมะลิเรารู้ดอกปลีบเรารู้
ค่ะ ค่ะ
ดอกอันนู้น
อันนี้อันนี้
เล็บมือนาง
อ๋อเล็บมือนาง
เล็บมือนางไม่เคยได้กลิ่น กุหลาบบางชนิดกลิ่นก็ไม่เหมือนกันทำไมถึงเป็นกุหลาบนี้แล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็อัญชันก็ไม่เคยได้กลิ่นอยากดมจังเลยอะนุ่มแบบขอดมเล็บมือนางค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะก็ของเรา อันนี้จะเป็นกลิ่นเล็บมือนางนะคะของเราจะใช้เล็บมือนางกับดอกลาตีกับเล็บมือนางผสมกัน
ต้องมีผสม
แล้วเรา ใช่ค่ะแล้วก็เลยใช้ชื่อว่าเป็นกลิ่นทิวาราตรี
ทิวาราตรี
ใช่
วิธีการเทน้ำหอมนะคะก็คือเราจะฉีดไปตรงข้อพับแบบนี้
ฉีดตรงคอพับนะโอเค
นะคะแล้วก็ใช้อุณหภูมิร่างกายนะคะตบ
แตะแตะแตะ
อ่าใช่ค่ะนี่กฤษณกาลีไหมคะ
พี่อยากลองกินที่ขายดีสุดของหนูอ่ะ
ได้อ่ะลองลอง
ถ้ากลิ่นขายดีที่สุดของเราตลอดกาลเลยคือเป็นกลิ่นกฤษณกาลีค่ะ
อันไหนอะลูกมา
เป็นดอกอะไรลูก
อาสกัดจากดอกบัวเนี่ยค่ะ
โอ้นั่นแหละที่อยากลอง
โอ้
ตั้งตั้งพี่ตาขอลอง
ว้าวพี่ตั๊กขอดมหน่อยนะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
กิษณะ
อ่ะของพี่อะไรดีจำปีจำปา
มันต้องหลบก่อน
ของพี่ฮายหนูแนะนำเป็นกลิ่นมหาหงส์ดีกว่าไหมคะ
ชอบ อันนี้มาดา
มหาหงส์คือ
ใช่จะเป็นดอกไม้ของเป็นดอกสะเลเตอะค่ะ
ที่วาราตรี
อ่า
มันดึก
กลิ่นนี้ก็ขายดีเป็นอันดับสองของเราเหมือนกัน
ตั้งตบให้พี่เขานะ
คุณแม่
อุ้ยตาย
เหมือนเราพายเรือไปแล้ว บัวหลวงมันวานอยู่อะค่ะคุณแม่
ใช่
คุณเจ๊เป็นดอกอะไร
ดอกบัว
อือหอม
ของเราคือดอกตะเลเต
เบา
อ่า
ฮะ
มหาหงส์ค่ะปลูกมากแถวภาค
เป็นดอกมหาหงส์
ดอกตะเลเต
อีสานนะคะเห็นไหมคะว่ากลิ่นดอกไม้เราเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างไปจากดอกไม้จริงนะคะเพราะ
หนูดมดอกบัวพี่
ใช่
เพราะมันมีส่วนผสมของดอกไม้จริงจริงๆค่ะ
วันนั้นหนูก็ได้กินนี้
อ่า
มีวิธีการเลือกดอกไม้อย่างไรเห็นบอกว่าต้องไม่มีเคมี
ใช่ค่ะก็จะต้องเป็น organic farm ใช่
ออร์แกนิกเหรอ
เพราะเพราะอะไร
ค่ะ เวลาที่โดนผิวโดนสัมผัสทุกอย่างหรือเข้าลมหายใจอะค่ะเราต้องเคลมให้ได้ว่าสะอาดจริงๆนะคะ
ลูกค้าที่เป็นต่างชาติเขารู้ข้อดีอันนี้ไหมคะ
เขาทราบค่ะเราจริงๆยอดขายจะต่างประเทศมากกว่าในประเทศนะคะ
จุดเด่นของ I am siam คืออะไร
จุดเด่นของน้ำหอมแอมสยามเนี่ยค่ะก็คือเป็นน้ำหอมดอกไม้ไทยผสมกับกลิ่นอินเตอร์เนี่ยนะคะสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งนะที่พี่มีปัญหากับน้ำหอมนางจะนะคือพี่จะหาน้ำหอมที่แบบติดทนนานๆอ่ะยากจังเลยอ่ะ
อ๋อค่ะของเราเนี่ยจะใช้ชะมดเช็ด
อือฮึ
เป็นการตรึงกลิ่นแล้วมาทำให้กลิ่นสาบเนี่ยมันหาย
สัดส่วนสัดส่วน
ใช่ค่ะมาทำให้กลิ่นสาบหายโดยการผ่านความร้อนเป็นการตรึงกลิ่นค่ะ
ค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะก็คือเราก็จะใส่
อ่า
แบบ
นิดเดียว
ในปริมาณที่
ใช่นิดเดียวในปริมาณ
ใช่
นิดนึงอ๋อ
เนี่ยเนี่ยแค่ท่านี้น่าจะประมาณเกือบสองพันนะคะ
โอ้
แค่นี้นะ
ใช่ค่ะ
คุณค่ามันแบบ
เนาะเนาะเนาะ
แล้วมันตรึงกลิ่นได้นานกี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ เราเคมแปดค่ะ
แปดชั่วโมง
แสดงว่าทั้งหมดนี่คือความความคงทนแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง ค่ะเราเคมนะคะ
ใช่
แต่ว่าในในจุดที่เราจะต้องฉีดในร่างกายมีทั้งหมดกี่จุดคะเราเห็นแค่ตรงนี้เอง
มีทั้งหมดเจ็ดจุดนะคะพี่แหม่ม
อะไรบ้าง
ตรงข้อมือซ้ายข้อมือขวานะคะแล้วก็ข้อพับ
อืม
ข้อพับ
อ๋อ
ทั้งสองอัน
จ้ะ
อือฮึ
แล้วก็หลังใบหูทั้ง
อ่าฮะ
อือฮึ
สองอันและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตรงเส้นผมเราเนี่ยแหละค่ะ
อ่า อ๋อ
ขวดอย่างนี้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าขวดของเราอะค่ะขนาด สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยค่ะเราจะขายนะคะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบบาทต่อขวด
โอ
อันนี้คือในป้ระเทศนะคะ
อันนี้คือในประเทศ
ในประเทศ
ในประเทศจะเป็นแพ็กเกจแบบที่พี่ไฮ
ใช่
พี่ไฮจับอยู่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
จ้ะ
แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้
จ้ะ
โอ้
อืม
โอ้โห สวยอ่ะ
ขวดสวย
ไหนตั้งพี่ตั้งดูบ้าง
จ้ะ
แต่ถ้าวันนี้คนที่เรากำลังชมอยู่อยากจะได้มีโปรให้ไหมคะคุณตั้ง
อ่าฮะ
แน่นอนค่ะพี่แหม่ม
อ่ะเล่ามาเล่ามา
อ่าอ่า
วันนี้นะคะโปรโมชั่นของเราอะนะคะพี่แหม่มก็คือซื้อน้ำหอมนะคะในขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะหนึ่งขวดจากปกติราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะวันนี้นะคะเราซื้อสามขวดเราแถมไปเลยค่ะอีกหนึ่งขวดนะคะ
เป็นสี่ขวดนะ
ใช่เป็นทั้งหมดสี่ขวดจากปกติราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทวันนี้นะคะลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทเฉพาะรายการของผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้น
คละกลิ่นได้ใช่ไหมคะคละกลิ่น
ค่ะใช่ค่ะค้ากลิ่นได้ค่ะ
อยู่ที่เราชอบเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะซื้อติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อได้ที่นะคะช่องทางนะคะเพจ Facebook นะคะก็คือน้ำหอมดอกไม้ไทย I am siam นะคะแล้วก็มีขีดตรงตรงข้างท้ายด้วยว่าเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะแล้วก็จะมี ไลน์ แอดนะคะมีตัวแอดข้างหน้านะคะ แอท เจ ซี เอฟ สองสามเจ็ด สี่ เอฟ นะคะแล้วก็เบอร์โทรนะคะที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก ห้า หก สี่ ห้า
อืม
หรือ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หก เก้า สาม ห้า สาม ค่ะ
อือหือสแกน คิวอาร์
อืม
code ก็ได้เนาะ
สแกน คิวอาร์ Code ได้เลยนะคะก็คือ
อ่า
ถ้าเกิดใครฟังไม่ทันก็คือแคปหน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็เอาสแกน
อืม
คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ
ใช่
ไม่อยากให้พลาดจริงๆเพราะว่าโปรโมชั่นนี้น่าสนใจมากๆ
ย้ำ Facebook อีกทีได้ไหม
แล้วขออนุญาตคิดค่าส่งคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากว่าเราไม่ได้คิดต้นทุนอะไรเลยทางคุณจ้ากับคุณตั้งก็เลยบอกว่าขอคิดค่าส่งเนี่ยห้าสิบ
อ่า
ห้าสิบบาท
บาท
ใช่ค่ะห้า
ค่ะ
เท่านั้นเอง
สิบบาทคือทั่วไทยเลยนะคะทั่วประเทศ
เพราะว่าคุณผู้ชมได้อยู่แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ค่ะ
บวกค่าส่งไปอีกห้าสิบบาท
ค่ะ
แบบ
ค่ะ
นะคะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยคุณผู้ชมรีบแคปแล้วก็รีบจดหมายเลขโทรศัพท์ไว้เลยค่ะคุณจะซื้อได้ในราคา
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทนะคะ
ได้ไปสี่ขวดเลย
บอกว่ามาจากรายการ
ใช่ค่ะ
นะ
ของเราเท่านั้น
ใช่
ใช่ค่ะมาจากรายการของ
ใช่
โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้โอ้ยพลาดได้ยังไง คุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหอมฟุ้งกันต่อกับน้ำหอมดอกไม้ไทยค่ะ เขาจะมาโชว์เคล็ดลับการทำน้ำปรุงแบบไทยที่ให้ความหอมแบบอินเตอร์ จะเป็นยังไง เดี๋ยวชมกันช่วงหน้า
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีน้องแพรวใช่ไหมคะ
น้องแคร
มาปรุงน้ำหอมสดๆตรงนี้ให้เราได้ดูกันค่ะ
เชิญค่ะเชิญน้องแพรวค่ะสวัสดีค่ะน้องแพรวค่ะสวัสดี
เชิญเลยค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ใช่ค่ะนะคะก็
ส่วนผสม
ส่วนผสมของเรานะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะก็คือส่วนแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในการทำของน้ำลอยดอกไม้นะคะในการทำน้ำลอยดอกไม้ของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยเราจะเลือกดอกไม้ที่มีความสดแล้วก็ออร์แกนิกโดยเฉพาะเลยจริงๆเนี่ยกรรมวิธีของเราเนี่ยเราจะทำน้ำลอยดอกไม้เนี่ยเกือบสองเดือนเลยเพื่อบ่มให้มันมีกลิ่นหอม ใช่ค่ะวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำแบบคร่าวๆค่ะโอเควันนี้นะคะแคลจะทำในส่วนของน้ำลอยดอกไม้นะคะไปกลิ่นกุหลาบโพพะ นะคะอันนี้นะคะกุหลาบนะคะในส่วนการปิดกลีบเนี่ยของเราก็
กุหลาบต้องปิดกลีบด้วยนะคะอ่าน้องแคลปิดเลยเดี๋ยวพี่จะอธิบายก็ได้
เขาเรียกว่าวิธีการปิดกลีบค่ะ
ปิดกลีบ
แล้วกุหลาบเนี่ยจะมีเกสรตรงกลางก็ต้องมาใช้ด้วยนะคะเพราะว่าดอกไม้เนี่ยเวลาผึ้งตอมอยู่ที่เกสรความหอมมากๆก็อยู่ที่ตรงเกสรด้วยนะคะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันจันทร์นะคะ
ค่ะ
สักสองหยดนะคะอันนี้จะเป็นการใช่ค่ะก่อนหน้านี้เราก็จะบ่มบ่มให้มันกลิ่นดอกไม้มีความกลิ่นหอมอยู่แล้วแต่วันนี้สาธิตก็จะใส่กลิ่นดอกไม้ที่เราบ่มมาก่อนหน้านี้แล้ว
เหมือนกับเสร็จแล้วสองเดือนถึงจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็คือขั้นตอนแรกคือในการทำน้ำรอยดอกไม้นะคะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะทิ้งไปแบบนี้สองเดือนแล้วเราถึงจะนำมาปรุงได้ค่ะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นการทำเบสน้ำปรุง
ขั้นตอนต่อมาเราจะทำเบสของน้ำสมุนไพรโดยนำสมุนไพรทั้งหมดมาต้มรวมกันค่ะจากนั้นนำน้ำลอยดอกไม้มาผสมเพื่อให้น้ำปรุงมีกลิ่นของน้ำลอยดอกไม้ค่ะขั้นตอนสุดท้ายก็คือการอบร่ำควันเทียนแล้วก็อบร่ำกำยานเพื่อให้กลิ่นหอมละมุนมากขึ้นขั้นตอนนี้เนี่ยจะต้องทำทั้งหมดถึงสิบครั้งด้วยกันค่ะคุณผู้ชมถึงจะออกมาเป็นน้ำปรุงดอกไม้หอมๆแบบนี้
จริงๆถ้างั้นคุณจ้าค่ะคุณจ้าก็จะทำทีละเป็นเยอะๆหรือว่าเราปรุงทีละน้อยๆ
ทำทำทำทีทำทำเยอะค่ะเราจะมีทีมงานที่ดูแลเรื่องการ
กระบวนการ
กระบวนการผลิตเราก็
เป็นหม้อใหญ่ๆ
ใช่ค่ะของของเรานี่จบฝรั่งเศสเลยนะคะด้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วเราก็มีโรงงานที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะเพราะมันเป็นเรื่องนวัตกรรมใหม่อะค่ะที่เอาน้ำปรุงกับตัว base perfume จริงๆเนี่ยมาผสมกันเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงมันจะเป็นชั้นมันจะเป็น
มันจะ mix กัน
มันจะแยกตัวมันจะแยกตัว
ตะกอน มันจะแยกตัว มันจะไม่ผสานกัน
เออ
มันก็มีความจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการทำ
เออ
ขั้นตอนมันพิถีพิถันมากเวลาลูกลูกค้าซื้อไปใช้แล้ว
ค่ะไม่ถีพิถัน
feedback เป็นยังไงคะคุณคุณจ๊ะ
ส่วนใหญ่จะ loyalty มากค่ะ
เมื่อก่อนเราทำตลาดต่างชาติ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ขายต่างชาติเขากลับมาซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกโดยที่ตัวเองอะลืมมองตลาดในเมืองไทยไปหารู้ไหมพอหลังจากที่โควิดทำในตลาดในไทยกลายเป็นลูกค้าเมืองไทยซื้อซ้ำ
อื
อ่า
กลับมาชอบอะตอนแรกมองไหมคะว่าคนไทยจะชอบ
ใช่ค่ะ เเราเคยทำ research มาก่อนว่าคนไทยไม่ได้โอเคกับ น้ำหอมของคนไทยกันเองเนี่ยคนไทยชอบ counter brand เนี่ยค่ะ
อืมใช่ใช่
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้มองเรื่องนี้เพียงแต่ว่าเราไปต่างประเทศแล้วเรารู้ว่าฝรั่งถามหาแต่ดอกน้ำหอมดอกไม้ไทยเขาจะถามเลยบอกว่าเอาแล้วดอกไม้บ้านคุณผมก็ใช้แล้วคุณไม่มีบ้างหรอเราก็ได้คำถามนี้บ่อยๆถึงเป็นไอเดียน้ำหอมดอกไม้ไทยนะคะ
ใช่ใช่จริง
อืม
ก็เลยเอ้ยพอพอโควิดมาก็เลยลองมาทำตลาดในไทย
อย่างคุณจ้าเองก็เริ่มเริ่มจากการทำธุรกิจเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นทำอะไรมาก่อน
อืม
ก่อนที่จะมาทำเนี่ยทำ โอ อี เอ็ม มาก่อนค่ะ ก็คือรับ
อือฮึ
เป็น
ผลิตทำแบรนด์นะคะประเภท
อ๋อ
สินค้าที่ให้กลิ่นนะคะ
อืมอืม
ค่ะทุกอย่างแล้วก็ ก็เลยพอเป็นที่ปรึกษาอยู่ทำแบรนด์อยู่ประมาณสองปีก็เลยสนใจเรื่องธุรกิจออนไลน์นะคะก็เลยเริ่มกลับมาทำตลาดไทยมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อ่า เห็นบอกก่อนหน้านั้นเห็นมีรูปสาวแบงค์ด้วยเหรอคะ
เป็นสาวแบงค์มาก่อน
อ๋อ ใช่ค่ะ
อันนั้นคือก่อนหน้าที่จะทำโรงงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำมาสิบเอ็ดปีค่ะ
เออนี่ไงเห็นรูปนี่ไงนี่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 
นี่เป็นสาวแบงค์มาก่อน
ค่ะ
แล้วทำไมถึงออกจากแบงค์อะคะไม่ดีเหรอ
ก็ทำมาสิบเอ็ดปีแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างก็แต่งงานด้วยค่ะ
ค่ะ อ่า
อยู่อยู่เห็นบอกว่าอยู่ด้านงาน วิจัยความเสี่ยง
อ่าทำทำสินเชื่อธุรกิจนะคะก็เวลาใครที่จะกู้ทำธุรกิจเนี้ย
ค่ะ
อืม
จ้าก็จะมีหน้าที่ อ่า analyst ความเสี่ยงของแต่ละธุรกิจนั้นนะคะ
ก็
อืม
ว่า
คืออ่านดูว่าเขามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนก่อนให้กู้
ใช่ใช่คือเขามีใช่ใช่ว่าเขามีความเป็นไปได้ไหมสำหรับการกู้ยืมเงินแล้วเขา
เช็คประวัติลูกค้าพูดง่ายๆเนาะ
ใช่แล้วเขาจะคืนเงินเราได้ไหมประมาณเนี้ยค่ะดูความเสี่ยงอย่าง
เออ
อืม
นั้นนะคะใช่
งั้นแสดงว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามีความเสี่ยงแล้วทำไมถึงกล้าที่จะทำโรงงานอ่ะ
ใช่ค่ะ พอออกมาปุ๊บเนี่ยเรามาอยู่บ้านแฟนแล้วก็บ้านแฟนทำธุรกิจด้วยแล้วเราแบบไม่ถนัดธุรกิจรีสอร์ทเงี้ยค่ะ
อืม
อยู่ติดท่าเรือด้วยบ้านแฟนเงี้ยแล้วทำท่องเที่ยวด้วยเงี้ยเราก็เห็นว่ามีคนเนี่ยมาต่อคิวฝรั่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกไปจนถึงนอกเซเว่นนะประตูเซเว่นเลย
เข้าแถวกันซื้ออะไร
ซื้อยาดมซื้อยาดมค่ะกับแป้งเย็นตางัวแล้วเราก็เลยได้ไอเดียว่าเราก็มีความรู้เรื่องเครื่องหอมไทยเราก็เลยมาทำยาดมขายที่ท่าเรือ
อืม อืม เออ
เอ่อ
ขายดีไหมจ๊ะ
ขายวันแรกก็ได้แค่ขวดเดียวค่ะ
อ้าว
เพราะว่าไปอยู่ไม่เก่งธุรกิจ
อ่า
ไปอยู่มุมแอบ
อ๋อ
อ๋อ location ไม่ดี
ก็มีน้องที่เป็นไกด์บอกว่าก็ไปยืนอยู่ตรงท่าเรือ
ให้คนเห็นที่นี่ให้แบบให้ตั้งเที่ยวเห็นนะเนาะ
เราก็แบบก็ก็ไปยืนท่าเรือก็ไปขายแล้วก็แขวนเนี่ยเหมือนแบบอ่ะมันไม่ใช่ถิ่นเราไม่เป็นไรไม่มีใครรู้จัก
แขวนด้วยเหรอคุณแม่
แขวน
โถสงสารน้องอ่ะ
เอ็นดูเอ็นดู
พ่อสาวแบงค์อ่ะ
มันไม่ได้ง่ายนะการทำธุรกิจเอามันขายยาดมนี่ต้องมาแขวนแล้วยังไงต่อขายได้ไหมวันนั้นอะ
เออ
แล้วก็เดินให้เขาซื้อตอนที่เขาจะลงเรือมันก็จะเป็นสปีดโบ๊ทกับเรือยอชต์บางทีแบบเมาคลื่นอะไรเงี้ยเขาก็ซื้ออูซื้อ
เดินขายด้วย เออ
ทำไปอย่างเงี้ยค่ะจนขายได้วันละหนึ่งพันขวด
โอ้ my god
โอ้
จากขวดเดียวนะ
จากขวดเดียว
เริ่มเริ่มหายอายยังเริ่มหายอายยัง
โอ้ไม่ไม่อะไรเลยค่ะ
ไม่อายแล้ว
<laughs> เนี่ยค่ะได้ได้วันละพันขวดเลยพอทำไปสักพักเรารู้สึกว่า ชีวิตเราจะอย่างนี้เหรอแล้วเราก็จบต้องโทรมาอะไรก็เลยแบบเริ่มเข้ามาสู่หน่วยงานภาครัฐเริ่มให้เขาเป็นที่ปรึกษาไปประกวดต่างๆเงี้ย แล้วทุกครั้งที่ประกวดก็จะ
อือหือ
ก็ได้ทุนตลอดเงี้ยค่ะเขาก็พาเราไปออกบูธต่างประเทศในประเทศจากเป็นคนขายอ่ะก็ชีวิตก็เลยแบ็กกลับมาเป็นผู้ผลิต
ผู้ผลิต
แล้วเราก็เริ่มศึกษาเรื่องมาตรฐานเวลาเขาจะส่งออกเนี่ยก็ต้องมีใบ
อืม
certificate มีอะไรพวกนี้ค่ะ
จ้าคะส่งส่งออกประเทศไหนบ้างคะ
ค่ะ
ตะวันออกกลางค่ะ พวกอเมริกา สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ สิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็กัมพูชา พวกเนี้ยค่ะ
โอ
ต่างประเทศ
ยอดต่อปีคุณจ๊ะคะ
อ๋อ
ของของจ้าอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ขวดประมาณ แปดสิบถึงร้อยค่ะโดยเฉลี่ย
ต่อต่อเดือนหรือต่อปี
โอ
ต่อ้ปี
แปดสิบล้าน
โอ้โห
แปดสิบล้านบาทต่อปีคุณพระโอ้โห
ว้า ว
ดีใจดีใจดีใจเนาะ
นานกี่ปีเราทำตลาดนานกี่ปี
ถ้ารวมทั้งหมดที่ทำอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะคะ
ถือว่าคุ้มไหม
อ๋อ อ๋อ
เขาคุ้มไม่ได้คาดหวังว่าจะมาขนาดนี้ค่ะ
อืมโหน้องไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้คุณแม่เนาะ
อ๋อ โหเนาะเนี่ยพอเราไม่คาดหวังแล้ว
อืม
มันเป็นอะไรที่
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนต้นรายการเราบอกแล้ววันนี้คุณผู้ชมซื้อได้ในราคา
หนึ่งพันสี่ร้อย
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทได้สี่ขวดงั้นแอบถาม
ค่ะ ค่ะ
เวลาไปขายต่างประเทศขวดเท่าไหร่
สามพัน บาทถึง สี่พัน บาทค่ะ
โอ้
สามถึงสี่พันบาท
คุณแม่
ใจไหม
เราคิดว่าเราอ่ะคือเคาน์เตอร์แบรนด์ที่สู้ได้ค่ะเรามั่นใจค่ะ
สู้ได้อะอ๋อ เขาจะแบนจากบ้านเราอ่ะ
ความเป็นเอกลักษณ์คุณแม่เพราะว่าเมื่อกี้มีหลายๆคนอาจจะฟังไม่ทัน
อุ้ย
อ่ะ
ย้ำโปรอีกรอบดีกว่านั้นตั้ง
ได้ค่ะได้ค่ะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นที่มาทางรายการของผู้หญิงทำหากินนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ซื้อ สาม ขวดนะคะ แถมอีก หนึ่ง ขวด จากปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท วันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท คละกลิ่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ คือเพจ Facebook นะคะ น้ำหอมดอกไม้ไทย I am siam ไทย Perfume ต่อข้างหลังว่าเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็ มี ไลน์ แอดด้วยนะคะ มีตัวแอดนะคะ แล้วก็ เจ ซี เอฟ สองสามเจ็ด สี่ เอฟ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก ห้า หก สี่ ห้า หรือ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หก เก้า สาม ห้า สาม ค่ะ
อืม
หรือไม่ก็เกิดถ้าเกิดใครยังไม่ทันนะคะ ก็คือแคปหน้าจอโทรศัพท์นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าสแกนตรงที่ คิว อาร์ Code จะเป็น ไลน์ แอดของเราแล้วก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมแบบนี้สั่งแล้วเก็บสต็อกไว้เลย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาส่งต่างประเทศแล้วเนี่ยของเขาจะไม่ไม่พอ
อืม
เพราะฉะนั้นราคานี้ราคาคนไทยเก็บสต็อกไว้ แล้วอะไรรู้ไหมเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่
โอ้
อืม
เอาไปฝากพี่น้องปู่ย่าตายายที่แบบคือผู้ใหญ่อะผู้หลักผู้ใหญ่จะ love กลิ่นนี้มากเนี่ยฉันวนอยู่
โหชอบเลยแหละ นะ อ่า ชอบอีกแล้ว
ต้องบอกท่านผู้ชมนะคะสั่งตอนนี้ก็คือรวมค่าส่งห้าสิบบาทด้วย
ดมทั้งวันดมทั้งวัน
ใช่ค่ะ
นะ
อ่าขอคิดค่าส่งเนื่องจากว่าเราให้ราคาพิเศษแล้วขอคิดค่าส่งเพิ่มห้าสิบบาท
ค่ะ อืม
ค่ะ
เนาะ
เออมอง
อ่า
หนูแบบต้องชื่นชมที่คุณจ้าเป็นผู้หญิงเก่งที่จะกล้าเอาของทั้งหมดที่เราอ่ะบางครั้งเราเองด้วยซ้ำ
ข้าม
ค่ะ
ไปซื้อเคาน์เตอร์บงเคาน์เตอร์แบรนด์ด้วยความที่เรามองข้าม
ใช่
อืม
มองไม่เห็นสิ่งที่เรามี
อืม
ผู้หญิงคนนี้ทำให้เราเห็นว่าเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกล้าทำกลิ่นต่างๆออกไปดังระดับโลกแบบนี้ภูมิใจภาคภูมิใจแทนวันนี้ขอบคุณที่มาถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้มันทำให้เรากลับมามองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีดีอ่ะเราที่จะกล้าจะเอามาโชว์
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะใช่
เนาะอยาก
ภูมิใจนะ
ค่ะ
จะโชว์ภูมิใจคุณผู้ชมค่ะติดตามได้เลยเราเรายังคงขึ้นเบอร์ให้นะคะถ้าเกิดใครอยากจะสั่งซื้อ
ภูมิใจใช่ ใช่
อืม
ได้ตามที่เมื่อกี้คุณตั้งบอกไปแล้ววันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านมากๆที่เอา
อืม
I am สยามไทย Perfume มาให้เราภาคภูมิใจร่วมกันกับคุณทั้งสามด้วยขอบคุณ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าฮายมีคำคมมาฝากจ้า
ฮ่า
คำคมสิคะ
ถึง คุณขาถึงดิฉันจะไม่ผอมแต่ถ้าได้หอมแล้วคุณก็จะติดใจนะ
พอหอมแบบไทยเลยนะ
เออหอมแบบไทยหอมแบบ
เออแต่หอม
พันธนาการแรง
ไทย
จริงชอบมากเลยชื่น
มากนะคะ
เออเนี่ยชอบ
ใจมากเลยอ่ะ
เวลาหมดแล้วค่ะลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองโมงทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ